เคยกินทุเรียนกวนบ้านๆจาก จังหวัดนราธิวาสไหมเจาะไอ้ร้องกว่าจะได้มาก็ต้องไปเก็บทุเรียนมาก่อน มาคัด มาขูด กว่าจะได้ แล้วก็ต้องมีกรรมวิธีแบบโบราณ
กำลังจะสุกครับกำลังจะแห้งแล้วอีกประมาณสิบนาที สิบยี่สิบนาทีครับผม จะได้ยก
การกวนแบบนี้เขาเรียกว่ากวนกับฟืนแบบโบราณนะ ใช้แรงเยอะมากเลยเธอ ต้องใช้ผู้ชายที่มีกล้ามแน่นๆนะมากวน เพราะว่าทั้งร้อนและใช้แรงยืนกวนอยู่เป็นเวลานานเลย ร้อนก็ร้อนมือก็ต้องกวน ห้ามหยุด ถ้าหยุดแล้วก็ไหม้
เอาละครับวิธีการ
กว่าจะได้เธอคิดดูแล้วกัน
ยกทุเรียนกวนแบบเดิมๆครับ แบบสมัยเดิมๆที่เขาทำกัน นี่แหละครับคือแบบเดิมๆที่เขาทำกันครับ กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็ยก
ใครอยากกินก็อย่าบ่นว่าแพงเลย เพราะกว่าจะได้มาลำบากแต่อร่อยมาก